Bonjour, comment ça va? สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ สบายดีไหมคะ พี่โจนะคะ วันนี้นะคะพี่โจก็จะมาสอนพวกเรานะคะ อ่านภาษาฝรั่งเศสเบื้องต้นนะคะในเสียง เออ เออ นะ E U O E U E U circonflexe นะคะ เออ เออ นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเสียงมันจะมีเออ เสียงเออหนาๆกับเออ เออ เสียงเออบางนะ มันจะต่างกันนิดเดียวนะคะ ถ้าฝึกไปสักพักเนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างนะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยจ้ะนะคะคำแรกค่ะ V V V deux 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 mercredi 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 demi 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 m m m je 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 t t t f f f n n n jeune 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 lever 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 bullet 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 b b b heureux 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 b b b jeudi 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 bleu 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 v v v des œufs des œufs des œufs deux bœufs deux bœufs deux bœufs jaune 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 อีกครั้งหนึ่งนะคะ V V V J J J mercredi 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 demi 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 m m m je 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 T T T F F F N N N jeune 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 Lever, lever, lever. Belette, belette, belette. P, P, P. Heureux, heureux, heureux. P, P, P. Jeudi, jeudi, jeudi. Bleu, bleu, bleu. V, V, V. Des œufs, des œufs, des œufs. De bœuf, de bœuf, de bœuf. Jaune, jaune, jaune. นะคะอ่ะลองดูเนาะถ้าเสียงที่มันมีสระอืเนี่ยอย่างเช่น v v v เสียงมันจะบางนะเหมือน j คำนี้อ่านว่า j กับ d เห็นไหมเสียงมันเหมือนกันนะคะมันต่างกันนิดเดียว j j เสียง j มันจะออกเสียงบางๆนะคะ j d นะ j j นะเสียงมันจะปากจูนิดนึงเป็นเป็นเดอที่เสียงปากจูนะคะต้องต้องฝึกนะคะต้องฝึกเนาะเราจะได้เห็นความแตกต่างในเสียงสระเออนะคะอ่าโอเคทีนี้นะคะเดี๋ยววิจะจะชี้นะคะแล้วก็ให้ตัวเองอ่านว่าเอ๊ะคำนี้มันอ่านว่าอะไรคำแรกค่ะ v v v คำที่สองค่ะ mercredi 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 คำนี้ค่ะ f f f คำนี้ค่ะ p p p คำนี้ค่ะ heureux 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 คำนี้ค่ะ lever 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 คำนี้ค่ะ bleu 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 คำนี้ค่ะ jeudi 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 คำนี้ค่ะ ju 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 คำนี้ค่ะ jeune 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 คำสุดท้ายค่ะ demi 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 อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเสียงเออเสียงเออเสียงเออกับเสียงเออนะเสียงอืที่มันมีตัวอืด้วยนะคะเสียงมันจะออกบางๆหน่อยเนาะถ้าเทียบกับเสียงสระเออนะคะ อ่ะก็ลองไปฝึกกันดูเนาะ สำหรับใครที่นะคะอยากจะเรียนภาษาฝรั่งเศสกับพี่โจนะ พี่โจก็มีคอร์สออนไลน์นะคะ มีคอร์สออนไลน์แล้วก็มีพานักเรียน ไปเรียนเมืองนอกด้วยนะคะ คือถ้าใครอยากจะไปเรียนภาษาที่ประเทศฝรั่งเศสพี่โจจะพาไปได้นะคะ ก็คือพี่โจทำโปรแกรมอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ รับสมัครอยู่นะคะ แล้วก็เราจะบินไปช่วงจวงนะคะ คือช่วงมิถุนายนปีหน้านะคะสำหรับใคร คือจริงๆเราจะบินไปช่วง ช่วงช่วงมิถุนาถึงกันยา คือมันช่วงนั้นอะเราทำวีซ่าเสร็จช่วงไหนเราก็บินไปช่วงนั้นนะคะ คือตอนนี้รับรับสมัครนะคะ ก็คือทุกปีช่วงเราจะไปเรียนที่นู่นเป็นเวลาหนึ่งปีนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนภาษา ฝรั่งเศสออนไลน์ หรือว่าอยากจะไปเรียนสดๆที่ประเทศฝรั่งเศสเลยนะคะ ก็ติดต่อพี่โจมาได้เลยนะคะ พี่โจ Smma เนาะ line S M M A นะคะสำหรับใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม อยากจะฟังเสียงสดนะคะ ก็ ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ สอง หก เจ็ด นะคะ Merci beaucoup. Passez une très bonne journée. Au revoir.